สวัสดีครับ ตอนนี้ผมกำลังขับรถกลับบ้านนะครับ อยู่ในเส้นทางตำบลหนองสูงใต้ จะเข้าตำบลบ้านเป้านะครับ ก็เวลา 18 นาฬิกานะครับ ในช่วงนี้ปรากฏก็เห็นความสวยงามของธรรมชาตินะครับ นี่ดวงอาทิตย์ที่อยู่ข้างหน้านะครับ ท่านไม่ต้องไปดูตะวันตกดินที่แหลมพรหมเทพนะครับ ที่ภูเก็ต ถ้าอยากจะมาดูสวยๆก็ประมาณ 6 โมงเศษๆนะครับ ตอนนี้กำลังเข้า 6 โมงเลย นี่มาดูตรงนี้เห็นไหมครับ สุกใสเหมือนกับดวงเดือนดวงใหญ่เลยนะครับ เห็นไหมครับ ดูเส้นทางประกอบกับทิวทัศน์ข้างๆนะครับ เป็นภูเขา ตอนนี้ก็ต้นไม้ก็เริ่มเขียวขจี เอาไปเรื่อย ตอนนี้ก็บังอยู่นิดนึงนะครับ เดี๋ยวก็จะเห็นประกอบกับขุนเขาด้วย เป็นเส้นทางที่เรามาจากนิคมคำสร้อยที่จะผ่านไปอำเภอหนองสูงนะครับ จุดนี้เป็นจุดอยู่ตำบลหนองสูงใต้ บ้านโคกกลางนะครับ บ้านโคกกลาง โอ้ สวยจริงๆเลยครับ สามารถที่จะมาถ่ายภาพเด็ดๆนะครับ ก่อน 6 โมง หรือว่า 6 โมงเศษๆนะครับ ก็ขอเชิญนะครับ ถ้ามีเวลาอยากจะมาชมวิวทิวทัศน์ในช่วงนี้ ก็พอได้เห็นบรรยากาศสวยๆอยู่นะครับ ขอบคุณมากครับ